ไปประกอบอาชีพการงานจะไปทำการทำงานเหล่าใดมือนี้อย่าให้ของให้ค่าเด้อหลวงพ่อทองผู้ขา ดำเนินการไปทางทิศใดก็ดีอย่าให้ของให้ค่าเด้อหลวงพ่อทองไปใช้กันอยู่ดีมีแห้ง
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาวัดบ้านด่านนะคะ ทุกคน เป็นวัดแบบ ในหมู่บ้านนะ วัดบ้านๆแต่เขากำลังทำ สร้างใหม่
ไปติดหน้ารถเรานะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทำเดินทางไกลทางไกลก็ดีได้เหรียญทองร้านค้าร้านขายหรือว่าร้านเสริมสวยร้านตัดผม
นี่เลยทุกคน
เป็นตะหักตะหอมเพราะได้เหรียญหลวงพ่อทองรุ่นนี้ไปแล้วกับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ
เราต้องไปตรวจก่อน เขาผ่านจุดคัดกรองก่อน
ติดเหนือติดกายเดินทางแคล้วคลาดการในโศกในไส้หรือจะไปกรุงเทพเดินทางไปไกลไปไกลก็ดี
เราจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ เราจะพาขึ้นไปข้างบนโอเค
ครับไปมองใดก็ดีครับอยากมีโศกมีลาภพิษหยังบ่ของบ่ค่าเด้อพี่น้อง
ไปเลย
ไปประกอบอาชีพการงานจะไปทำการทำงานเหล่าใดมือนี้
สวยมากเลยนะทุกคน
อย่าให้ของให้ค่าเด้อหลวงพ่อทองผู้ขา
จะคล้ายๆกับวัดขุนร่องนะอยู่ที่อยู่เชียงรายนะที่เป็นวัดสีขาวๆ
ดำเนินการไปทางทิศใดก็ดีอย่าให้ของให้ค่าเด้อหลวงพ่อทอง
แต่ว่าที่นู่นเขาจะใหญ่กว่า
ไปใช้กันอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ที่นี่เขากำลังสร้างนะคะทุกคน
ครับอย่าให้ของให้ค่า แล้วพี่น้องก็หยอดปัจจัยลงใส่ใส่ครับหยอดลงใส่ใส่แล้ว
เนี่ยเลย เป็นวัดในหมู่บ้านนะแต่ว่าเขาทำสวยมาก
ครับอธิษฐานกับหลวงพ่อทองสาธุหลวงพ่อทองครับเงินแสนเงินล้าน
เนี่ยเลย มีจุดคัดกรองนะคะ เราต้องคัดกรองก่อนจ้ะ คัดจุดกรองก่อน ตรวจก่อนลูก
ต่อยอดสร้างวิหารหลวงพ่อทองนะครับช่วยกันเด้อคนละเล็กคนละหน่อยครับเป็นต้นเงินสองต้นด้วยกัน
สายข้อมือนะคะแล้วก็พระเนี่ย เขาจะ
ครับต่อยอดสร้างวิหารหลวงพ่อทองครับเป็นต้นเงินสองต้นด้วยกัน
ให้ฟรีนะคะ ใครที่อยากได้ก็หยิบเอาเลย
ครับพี่น้องเขาอยากทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องครับช่วยกันกับวิหารหลังนี้จะสวยจะงามหรือว่าจะสำเร็จลงได้
ดอกไม้แผ่นทองนะคะเราก็จะบูชานะคะ
น้ำจิตน้ำใจผู้ใจบุญใจกุศลพี่น้องทุกท่านทุกคนมาช่วยกันเด้อคนละเล็กคนละ
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ตามศรัทธาจ้า เอาดอกไม้ธูปเทียน ไหนดอกไม้ล่ะ
ครับปิดแผ่นทองด้วยนะครับ
นี่เลยปิดแผ่นทอง
คนละหนึ่งแผ่น ครับแผ่นทองด้วยครับทำบุญเพิ่มเติมก็หยอดตู้ได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับพี่น้องครับทำบุญเพิ่มเติมครับหยอดตู้ได้เลยครับดอกไม้พวงมาลัยครับหยอดตู้ได้เลยครับ ครับคนละเล็กคนละหน่อยครับหยอดตู้ได้เลยนะครับพี่น้องพี่น้องเขามาหอดมาถึงแล้วครับเป็นบุญเป็นวาสนาของพี่น้องครับวัดบ้านด่านครับมาซอยการซอยงานมาตัวยอดไปใส่บัวไหมีของมีค่าครับไปใส่บัวของผู้ค่าเด้อพี่น้องครับหยอดปัจจัยเราลงใส่ข้องนะครับอธิษฐานกับของครับไปประกอบอาชีพการงานอยู่ตรงไหนก็ดีเด้อหลวงพ่ออย่าให้ของให้ค่าเด้อหลวงพ่อผู้ขาดำเนินงานไปเลยดีเป็นตามกำลังศรัทธาเลยกับเขียนชื่อนามสกุลใส่ก้อนหินแล้วก็อธิษฐานกับหลวงพ่อทองเด้ออยากได้เท่าใดก็ดีกับที่ผ่านมากับที่ผ่านมาผ่านไปก็ดีเขาขอโหสิกรรมเวร
นี่เลย
ครับวันนี้เรามาทำบุญกับก้อนอิฐครับบูชาก้อนอิฐกับหลวงพ่อทองอธิษฐานเอาเด้ออยากได้หยังก็อธิษฐานเอา
จ้า
กับหลวงพ่อทองนะครับ ครับแล้วว่าพี่น้องเขาทำการบวชถวายเป็น
ทำบุญในไทรใหญ่นะคะเนี่ยไทรใหญ่มากเลยนะคะ
สังฆทาน อยากถวายสังฆทานก็ดีครับบูชา
เขาบอกว่า จะ
สังฆทานได้เลยนะครับในข้างนอก
มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะคะ
ครับมีทาน มีทาน
จ้า แล้วเขาก็ให้พรด้วยนะทุกคน
ให้หลวงพ่อทองคุ้มครองรักษา
มีตู่วันเกิดให้พี่น้องทำบุญ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดหยังถ้าเพิ่นเฮ็ดงานการค้าการขายก็ขอให้ขายดีดี
ตั้งแต่วัดป่าเพียงเดินเข้ามาพี่น้อง กับพี่น้องเข้ามา
ถ้าเพิ่นเฮ็ดงาน ราชการขอให้เงินเดือนขึ้นสูงสูงมียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บาดนี้เพิ่นสิขวดเอาโศกเอาลาภเข้ากระเป๋าเมื่อบ้านเมื่อซองเท่านั้น
ครับ สำหรับพี่น้องเขาเด้ออยากทำบุญครับวันเกิดก็กรุณาครับหรือว่าอยากให้พ่อ
ขอให้หลวงพ่อ ให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อ เอาว่างไว้แล้วกวดใส่เด้อลูก
เป็นเช่นเด้ออยากให้พ่อสาธุพี่น้องเข้ากันหยอดเงินใส่ของเฮ็ดหยังก็อย่าให้ของให้ค่าเด้อหลวงพ่อ ทำอะไรก็ดีอย่าให้ข้องให้คา
เนี่ยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยส่วนข้างล่างนะคะ เขากำลังก่อสร้างอยู่นะ รูปปั้นพญานาคเขาสวยมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะทุกคน คนจะมาเรื่อยๆนะ เนี่ยเราขึ้นมาเลยจ้ะ
นะพี่หนูที่เราไปไหนค่ะพี่ ไม่ใช่งูสิ
หืม
ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ใช่งูแล้วสิมันเป็นพญานาค
ใช่เป็นพญานาค
ตรงนี้มีแค่ โอ้โหจริงๆเลย
ข้างในยังเข้าไปไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จเลย แต่เราว่าเราก็แง้มๆดู โอเค เนี่ยค่ะ เราถ่ายวิดีโอก็ขออภัยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะวูบวาบนิดนึง มืออาจจะไม่นิ่งนะคะ เนี่ยเลยจ้า
แม่ครับ พญานาค
ใช่ เนี่ยมันคือ อะไรยักษ์ คือยักษ์ครับ
ยักษ์ต่อสู้กับพญานาค
เนี่ยยักษ์ แล้วก็เนี่ยนะครับ พญานาค เนี่ยครับ ดูเกล็ดนะ ดูเกล็ดนะ ดูเกล็ดพญานาคนะครับทุกคน เห็นไหมเหมือนไหมลูก
เหมือน
เหมือนไหม
แล้ว
ยังไม่เสร็จถ้าเสร็จจะสวยนะ
อันนี้อ่ะ
ฮะ
ยังไม่เสร็จ
อันนี้เสร็จยังอ่ะ
ยังครับ
เอ้า พวกนี้เสร็จแล้ว
เขายังทำไม่เสร็จนะคะ
เหมือน เดี๋ยวไปดูไฟน้องนิกตอนนี้น้องครับน้องนิกกำลังจะลงไปน้องนิกจะไปดูเอา
น้องนิกกำลังจะไปดูอะไร
พ่นน้ำ
พญานาคพ่นน้ำนะครับทุกคน
ใช่ พ่นน้ำได้ด้วยเหรอ บอกเลยนะครับว่าต้องระวัง
วันนี้จบทริปแล้วจ้าทุกคนกับวัดบ้านด่านนะคะ
ไปเลย
วิหารหลวงพ่อทองจ้า
แล้วเราจะกินอยู่ตรงไหนอ่ะ
อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันนะสวยมากเลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า